สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ
อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
หลังจากคลิปที่แล้วเราก็ได้ไปหมู่บ้านปากยอกันมา
ที่เรา ใช่ที่เราไปล่องห่วงยางกันมา
ใช่ครับก็วันนี้คือเรามาแวะมันอยู่ห่างกันไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ใช่เราก็เลยมาแวะที่อุทยานแห่งชาติ
ใช่ครับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจะมีอะไรบ้างจะมีอะไรแบบให้เที่ยวบ้างเดี๋ยววันนี้พวกเราพาไปดูกันครับ
ใช่เริ่มกันด้วยทริปล่องเรือ
ที่นี่เขาก็จะมีกิจกรรมล่องเรือพาไปชมประมาณ5จุดเดี๋ยวไปดูว่าจะมีจุด อะไรสวยๆบ้างแล้ว เพื่อเป็นแนวทางให้คนที่จะมาหรือว่ากำลังจะมาหรือว่าอยากมาเป็นแนวทางกันเดี๋ยวไป ดูครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมไป let's go
ล่องเรือเขื่อนแก่งกระจาน ก่อนจะล่องเรือก็ต้องมีแบบ <laughs> ของกิน รองท้องนู่นเต็มปาก
ร่างกายต้องเดินด้วยท้อง ยังไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
ต้องขอบอกแล้วว่าเรือที่เรามานั่งอ่ะคือมันจะตกถ้าเหมาลำก็คือลำละ600
ใช่นั่งได้8 คน
ใช่แต่ถ้าจอยทริปก็8คน
8 คนก็600หาร8ได้
ใช่
คนละประมาณ75
คือ
บาท
ใช่คือทริปนี้ของเราก็หารกับคนอื่นมา
เราก็จอย
ใช่เราก็จอยมาครับขอเข้าไปด้วย เพราะว่าเรามาแค่สาม
อันนั้นเป็นพื้น
นะครับเดี๋ยวไปดูครับตอนนี้เรือกำลังจะออกแล้ว
ชาวบ้านเหมือนกันแหละแต่เราเข้า
ตาแป๋ว โชว์ด้วย
เอาไปสองอันเลย
สองอันก็ได้
เอ้า
เอา
ใน
อ้าวมันหนูไปว่า
โอ้ย
จับ เป็นขนม
ไอเนี่ยเหรอ เออไอเรือ เดิน advance มากเลย
หัวหน้าเผ่า
ไหล
กระโดดดึงดุงเลยอ่ะ
แต่นี่ว่าถ้ากลัวเราก็จะลอยอยู่อย่างเงี้ยครับ ใช่เราก็จะปล่อยไปตามนี้ถ้ากลัวถ้าขนมเราก็ฉีกถุงเทอย่างนี้แหละครับ แล้วอย่างนี้มันมีแบบว่าพวกแม่มันหมายถึงเอา หรือว่าโยนไปแล้วตัวเล็กไม่ได้กินตัวใหญ่แย่งกินหมดเลย
ก็โดยมากจะมันตัวใหญ่มันต้องกินก่อนตัวเล็กมันจะกินหมด แล้วมันนั่นก็
และแล้วตอนนี้เราก็ถึงกันที่ เกาะพลับพลา
ใช่ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเกาะพ่อหลวง
ใช่
ยัง move on จากเกาะแรกไม่ได้เลย เกาะลิง
ใช่เกาะลิง
น่ารักมาก
นี่ตอนนี้ก็เกาะแน่นๆน้องๆ ไปกันดีกว่า ก็อันนี้เป็นที่แรกครับเอ้ยที่สองมา
จุดที่สอง
ที่สองครับที่เขาแวะคือที่แรกคือเป็นให้อาหารลิงตรงที่ผ่านมา
ใช่ เกาะลิงที่เรียกว่าเกาะลิงเพราะว่าลิงเต็มเกาะเลย
ใช่เยอะมากมันก็จะเป็นแบ่งเป็นสองฝั่งฮะ
ย้อนแสง
ใช่ครับ ตอนนี้เขาจะมาเทียบท่าให้เราขึ้นมาถ่ายรูป
ใช่ขึ้นมาถ่ายรูปได้นั่งพักผ่อนได้
ใช่กับป้ายใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันเกาะต่อไป
ใช่แล้วจุดนี้ก็พัก10 นาทีนะ
10 นาทีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่10 นาที10 นาที10 นาที 10 นาที ก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะสำหรับบนเกาะนี้ ขึ้นมาแบบว่าพักผ่อน ที่หลักๆเลยคือน่าจะถ่ายรูปกับป้ายนะ ก็มาเดินชม รอบๆเกาะคือ สามารถเห็นได้360 องศาเลย ครับเดี๋ยวเจอเกาะต่อไปครับ แล้วตอนนี้ก็คอมพิวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะที่เราไป
ก็
40 45 นาทีแหละ
45 นาทีถึงประมาณ1 ชั่วโมง
ใช่ครับ ก็คือแบบ เขาก็พาไปดูหลายจุดอยู่ แล้วก็พาไปดูแบบสะพานแขวน
ใช่จริง
คือสะพานแขวนจะมี2สะพาน สะพานที่2น่าจะเดินไม่ได้แล้วถูกป่ะ
ๆใช่
ใช่ เขาจะให้เปิดให้เดินสะพานแรกอย่างเดียว
อืม
ก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนี่เราก็จะไปสะพานแขวนกันก่อน
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วอะสะพานแขวนอะจะจอดเรือจะจอดตรงนู้นก็ได้แต่ว่าก็ต้องขึ้นลงเรือไง
ใช่
แต่ว่าตอนนี้เขาให้เอารถไปตรงนู้นได้แล้วเดี๋ยวเราขับรถไปตรงสะพานแขวน
ใช่ หรือมันอาจจะเป็นตัวเลือกว่าถ้าใครแบบว่าอยากไปที่นู่นทีเดียวเลยไม่ต้องขับรถเข้าไปอีกก็แวะได้เลยบอกคนขับเรือ
อืม
แต่เราคือแบบว่าส่วนมากเขาจะมาเอารถก่อนแล้วค่อยขับไปตรงนู้นกัน นะครับ เดี๋ยวไปเจอที่สะพานแขวนครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานแขวนแล้วครับ คือเราขับรถเข้ามาข้างในได้เลย
ใช่
มาจอดตรงนี้ แล้วข้างในก็จะมีร้านค้าอีกด้วย
ก็มีเป็นร้านขายน้ำโตเกียวแล้วก็
ใช่น้ำ ทั่วไป
ใช่ทั่วๆไป
ของกิน นะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่า สะพานแขวนจะมีหน้าตาเป็นยังไงจะเสียวไหม เดี๋ยวพาไปรีวิวให้ดูครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันบนสะพาน แขวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็รู้สึก
หวาดเสียวนิดหน่อย
หวาดเสียวนิดหน่อยครับ เพราะมันส่าย ตอนแรกมันจะเป็นเหล็กก่อน แต่พอเวลามาประมาณกลางสะพานมันจะเป็นไม้ นี่ ก็ มันก็ไม้มันก็ถามว่าแข็งแรงไหมมันก็แข็งแรงแหละ แต่เมื่อกี้ที่เราอยู่ข้างล่างคือเราเห็นมันแหว่งด้วยจุดหนึ่ง ซึ่งก็ต้องระวังระวังหน่อย ไม่แน่ใจนะว่าสะพานนี้คือ ที่เขามาถ่ายซีนหนังที่ พี่มาริโอเล่นกับพี่ใบเฟิร์นหรือเปล่า เรื่องอะไรสิ่งเล็กที่เรียกว่ารักปะ ใช่น่าจะสิ่งเล็กที่เรียกว่ารักนะ เป็นซีนที่ภาพจำไม่รู้ว่าใช่สะพานนี้หรือเปล่านะ ใครรู้ช่วยมาแนะนำบอกหน่อย ดูสะพานมันโยก เห็นไหม ดูฝั่งนี้เห็นชัดเลยสะพานมันโยก
ตอนที่เราล่องเรือผ่านใช่ไหมมันก็จะมีสะพานแขวนอีกที่หนึ่งคือฝั่งนู้น
ใช่
แต่คิดว่าน่าจะเดินไม่ได้เพราะว่า
ใช่เขาไม่ให้เดิน
ใช่น่าจะไม่ให้เดินเพราะว่าเราต้องข้ามเกาะนี้ไปเพื่อไปขึ้นสะพานแขวน
ใช่
ฝั่งนู้นแต่ว่าไปไม่ได้แล้ว
ใช่ครับเขาน่าจะเป็นแค่สะพานนี้สะพานเดียวที่เขาเปิดให้เดินนะ แต่อนาคตไม่ชัวร์นะว่า
ใช่
เขาอาจจะแบบ
ก็ต้องปรับปรุง
ใช่ อันนี้ก็ยังไม่มีกำหนดเหมือนกัน ว่าเขาจะเปิดให้เดินหรือเปล่า นี่ครับนี่ที่ผมบอกสะพานแหว่งนี่ก็จะเป็นแบบ
สะพานแหวน
สะพานแหว่งแหว่งแหว่ง
สะพานแหวง
ใช่มันจะแหว่งนิดนึงก็ต้องระวังระวังหน่อย
ใช่ เดี๋ยวเขาจะเดินกลับแล้วนะ
ใช่ นี่ครับมันก็สุดแค่นั้นนะพอเราเดินไปถึงเขาก็ให้เดินกลับแล้ว
ใช่ แล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีที่ให้กางเต็นท์พักแรมกัน
ใช่บอกเลยว่าวิวดีมากนี่คือวิวมองไปเนี้ย
ใช่
จุดนู้นคือจุดกางเต็นท์ทั้งหมดนะยาวอยู่นู่นเลยอะ
ใช่ คือวิวดีมาก แล้วคิดว่าถ้ามาตอนที่แบบอากาศเย็นๆ ปลายปีอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเห็นแบบหมอก
น่าจะดีมาก ไปเดี๋ยวเราเดินกลับกัน ก็สะพานแขวนตรงนี้นะคะ เขาจะให้ขึ้นรอบละไม่เกิน15 คน เพราะว่ามันเป็นสะพานที่แบบแกว่งไปแกว่งมา
ใช่ จะมีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ตรงนู้น
ใช่เขาจะบอกว่า
เพื่อที่แบบว่าดูว่า
อืม
คนบนสะพานมันเยอะหรือเปล่า ถ้าเยอะเขาก็แบบว่าจะยังไม่ให้ขึ้นมาแล้วเขาก็จะดู ด้วยสายตาว่ามันพอได้แล้วก็
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันฝั่งนู้น
ไปครับ
ก็คอมพลีทเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
ใช่ครับ
ก็ถ้าใครมาเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ถ้าเคยมาเที่ยวทะเลแล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวเขากันบ้างนะ เพราะว่าที่แก่งกระจานเนี่ยมีอะไรให้ทำหลายอย่างมาก
ใช่ ใช่อย่างเช่นที่นี่
ใช่ อย่างเช่นที่นี่ก็คือมีล่องเรือ แล้วก็มีจุดชมวิวต่างๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราคิดว่าลานกางเต็นท์ที่เนี่ยน่ามาลองนอนมากเลย
ใช่ ใช่บรรยากาศดีบรรยากาศมองออกไปแบบว่าเป็นแอ่งน้ำเป็นเขื่อนเป็นเขาอะไรเงี้ย
อืม ใช่ อืม
และอีก signature หนึ่งคือสะพานแขวนครับที่พลาดไม่ได้เลยถ้ามาที่นี่
ใช่ ใช่ ถ้ามาอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานแล้วก็ต้องมาสะพานแขวน เพราะว่า ถือว่าที่เนี่ยสะพานแขวนตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยนะ
ใช่เป็นแลนด์มาร์คถ้าพูดถึง แก่งกระจานอ่ะก็คือสะพานแขวน
ใช่ แล้วก็อย่างที่บอกไปในต้นคลิปว่า
ใช่ครับ
แก่งกระจานเนี่ยเป็นอุทยานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย คืออันดับที่1เลย
ใช่
ก็คือ
ใช่
กว้างมากแบบมากมากจริง
ใช่ ซึ่งอันนี้ก็เพิ่งเป็นความรู้ใหม่ว่ามันใหญ่อันดับหนึ่งจริงๆผมคิดว่าทับลานอันดับหนึ่ง
ใช่ อืม เฮ้ยแต่ว่าทับลานเรายังไม่ได้ไป
ใช่
เราต้องไปลองแล้วแหละ
ใช่ครับก็ทริปหน้าเฮ้ย
วี
คลิปหน้าปะเนี่ย <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด
<laughs>
Subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปแล้วเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าไปอุทยานไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายขอตัวก่อนครับ